จ้าทุ่งนากับป่าเห็ดจ้ามื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องไปเก็บเห็ดนะจ้าเจียพามาตึกสะดุ้งน้ำใหม่จ้า มาลุ้นว่าหน้าท่อมื้อนี้เฮาสิหมานบ่นี่ได้แล้วเด้ เห็นบ่ บรรยากาศ ก็ฝนรินจักหน่อยนะจ้ะ สะดุ้ง <laughs> มื้อนี้เจียพามาตึกสะดุ้งจ้ะ มาแล้วมาแล้วเห็นบ่ เด้อเบิ่งเด้อทันบ่เนาะ อึบ นี่ จอบ จอบเห็นปลาลอยมาจังยกเพราะว่าน้ำมันใส สองสาม บ่น้อบาด สี่ มาเร็วมาเร็วอย่าเพิ่งเด้อนี่นี่ หอดเตียนนี่หอดเตียนนี่ นี่นี่ โอ้โอ้โอ้ปลาขาวใหญ่ตกเออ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  โอ้ลม โอ้ลมลมลม
หลานบ่
โอ้ลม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 
ไปอยู่บ่ เก็บเป็นปูน้ำมันไปสี่ห้าตัว
เอาทาย
โอ
แต่มาเบิ่งดู
้
มันอยู่ในผีเปิดบ่ได้เขาใจในผีไว้
มัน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 พุ่นพุ่นแนวตักโน่เน็บไว้หัน
เอ้ามันบ่ตายเดี๋ยวไปปล่อยอันนั้นอยู่ อู้ตำบักหุ่งบันหลายๆคน
ยอมบ่อยู่
เออเมียนอยู่บน
มันสิมาบ่มาแรง
มื้อยังมันบ่มา บ่ตายเบิดคืนก็บ่ตายกูไว้แล้ว บ่ต้องไปเฮ็ดมันออกมันอันนี้
เอา ซ้ำ
อ้าว
นั่นออกไปแล้ว
นั่นนั
นั่นโอ้ยนาง่นางเอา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 ให้อัน
น ไปเอาถุงเพิ่นมาเนี่ย
นั่นล่างมาอู้ เฮาก็พอได้กินอู้แบ่งกันไปอู้ ยามมันมีก็กินไป
อย่าเอาลงให้หนูเด้อหนูบ่เอา
อย่าเอานางนางเอามาใส่โอ้สิไปไปวัดไปว่าหมู่นั่นเอา
อ้าวนั่นเด้รู้ได้แล้วในถุงนั่น
นี่เราทุกน้ำเลยนี่เอาเลยสิเป็นผู้นั่งอยู่นี่ <laughs> ใจสิเป็นผู้นั่งอยู่
บ่บ่ของสิเมื่อแล้ว
อ้าว
พอสิมาเฮ็ดเล็บแล้วก็กินเลย
โอ้ยเบิ่งเบิ่งสุดเป็นเบิ่ง
<laughs> ว่าสิมาเฮ็ดเล็บ
เอากิน โอ้นี่ละบ้าง เย้
ได้เฮ็ดบ่
เย้ สามตัวขึ้นเนี่ย โอ้ เอาตัวสามตัวสองตัวเดียว
<laughs> น้ำแกงกำลังมาจ้า
เออ ห่วยห่วยมาได้ไปไงบ่
นักปานนี้ติ
ว้าย
<laughs>
เอาสรุปคือขาดแต่ไปรอดเนื้อพังพี่
ใส่ล่ะ
สะดุ้งนัว
อ้ายเล่นลูกเขาเล่นแบบจริงๆจังๆคักได้ลูกข่อย เออเฮ้อ
บ่มานไว้หลอม
อันนี้ซอน้อยก็เป็นเลยนี่เพราะแต่มันเป็นรถ เอาอยู่สิเอาแล้วเนาะ นั่นไปเอาขาเข้าเจ้าอีกแล้ว สิได้เขาสิได้ปลาสลิดได้บ้านนี่ สลิดน้อย ปลาสลิดหน่อย
เฮ้ยเต้น
บื้ย
โอ้ ข้างพี่กับหมัน
โทษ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  ตักปลายังตักบ่คือเลยค่ะตักปลาเลย ย้อนบ่เคยยกไรจังซั่นน่ะ ต้องหัดไม่แบบต้องหัดแบบ
เออ มันต้องเรียนรู้
คอยเฮ็ดไปบัดสิบัดนี้อันนั้นไม่พาก็ว่าได้ มันให้มันมากตัวเลยที่สิยกขึ้นมา มันยกก็สิได้อยู่เด้ เอาไปยังล่ะบัดนี้ที่เป็น
ปลาเออปลาสุดโท่ง
ไปยังก่อน
ปลาสุดโท่ง
แก่ได้ไปเลยก็ได้ได้จับกลับมาเห็นเขา
กินได้
บางอย่างที่เอาเถอะ
โอ้ย
จ้ะ
จะยกของเมื่อยเมื่อยย่ามมันนะ ยกบ่อยได้บ่
เสียลูกเขาเมื่อทรงเพื่อนอาบน้ำ
ผู้ใดล่ะตึกสะดุ้งอยู่กลางทางพุ่น
เอาเขาว่าไปลงในสะดุ้งมีหันเขาว่า
พระเจ้าก็ได้คือกันเด้อน่ะ
อันไปตั้งหันบ่
ได้เสย
พระเจ้า
มองหัน
แล้วนั่น
ก็ได้คือกันเด้อน่ะ
นะนี่นี่ นี่มองนี่มองนี่มองใกล้ๆต้นมะม่วงนี่
ผู้ใดยกเพื่อน
ได้ได้นั่นเขาเจ้าได้ได้นั่น
นี่บ่นี่ใกล้ๆต้นมะม่วงนี่ยกขึ้นเพราะว่าป่ามันแลนมาว่างไว้โลน้ำป่าได้มา
อัน
เขาก็ยกเอา
ส่งแดงแดงนั่นแม่ร่อนนั่นส่งแดงแดงนั่น
เจนม
บ่
โอ้เมเมลี่แม่ปาลี่
อุ้ยได้เสยได้นั่น
เออแม่ปาลี่
เพิ่นได้อยู่ได้เห็นบ่ถุงเพิ่นโอนโยนอยู่
เอาเด็บ่ได้ได้หน่อยเลยน้ำอยู่หันบัดนี้ป่าก็แลนมาทั้งเพิ่น
โอ้
อ้าว
ย <laughs>
อิหยังล่ะ
ยกแต่แม่
โอ้ ปลาคอ
ปลาคอใหญ่
ปลาขอน้อยฉันไม่เอาหรอกปลาขอน้อยนะฉันเอาปลาขอใหญ่
แตว
แล้วได้ไงได้
<laughs> อุ้ย บ่ปานใด <laughs> หนูว่ามันน้ำลดกว่าเก่าแม่นบ่
บ่บ่น้ำลง เมื่อวานท่วมพอ
แม่นบ่ค่ะ อุ้ยแล่นออก
อืม
ยกบ่ทัน
โอ้ก็ทายฝนตก
ฝนตก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ตาพ่อยันกัน
<laughs> ทั้งพี่ก็มีปลาใหญ่ เว้ยเพิ่นมีกอกสองกอกสาม
ก๊อกสองคือเอาใส่ต่ำแท้
กอกสองคือปลาใหญ่
เออ บ่มีบาทที่แม่นบ่
หลายอยู่
สิมาอีกบ่ละม่วน โอ้ไปตันมันตะบาเขาบี้ก่อนหินมาเล็กหน่อยมันวิ่งมา มันมาแต่ทั้งผุด นั่นมาอีกละโมมัน
ฮึฮึฮึเตียงแล้วเตียงแล้วเฮ้
โมมัน
ยได้อีกแล้ว สลิด
แต่ยังว่าฝ้าวเป็นโยกเอาโยกไปโยกมามันก็ถือ
โอ้ยทางหนูป่ามันบ่เที่ยว หนูเบิ่งเจ้ายกก็พอแล้ว
โยกเบิ่งไปโยกเขาบ่ได้ให้แบงเด้ แต่สิไปเฮ็ด
ใจร้าย
สิ้นหลอด
โอ้ย
ตากแห้ง
ใส่ตัวใหญ่ปานใดยกอ่างนะ
บ่ต้องยกตัวมัน
อุ้ยดินตุงเนียงตุงเนียงเนี่ย เฮ้ยปลาสลิดใหญ่จ้ะ ปลาแอนมานแล้วได้สลิดใหญ่ บางหันได้หมู่หนึ่งบ่ได้เป็นหมู่เลยทายบ่ทัน ผุนอยู่ในถุงเพิ่น
เดี๋ยวโดนมือกูแล้ว มันมาเป็นหมู
เฮ้ยนั่นนั่นปลาคอหน่อยเต้นแล้ว
ปลาช่อน นี่เขาเรียกปลาขอนะคะ
<laughs>
ภาษาบ้านเฮาเรียกปลาขอเจ้า
นี่ละจ้ายกมือนี่
เออถือปลายังปลาข้าวมันบ่
เห็นบ่บัดนี้
ยกแง้นอยู่นี่ก็นี่ปลาซิวนี่แห้งกล้วยเพียบ
จ้าสำหรับทุ่งนากับป่าเห็ดมื้อนี้เจี๊ยบก็ขอบคุณหลายๆเด้อมาลุ้นสะดุ้งนำกันนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจั่งใดก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งถิ้มไว้เนาะจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้ารักษาสุขภาพเด้อจ้า สวัสดีจ้า
เออไม่ได้ปีปีเดี๋ยว ตัวนักเรียนคือกันเด้อ เรียกตรงเด้อ